ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่ามีความยินดีนะครับในนามผมนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดอ่างทอง นะครับคำว่านายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดอ่างทองก็ไม่ได้ครอบคลุมไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าพวกเรามีสื่อหลายแขนง นะครับที่หล่อหลอมและรวมตัวกันทำสื่อสร้างสรรค์ให้กับคนจังหวัดอ่างทอง ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ยินดีมากนะครับที่ได้ข้อมูลเชิงลึกหลายๆด้านของโรงพยาบาลอ่างทอง ที่ คณะผู้บริหารได้ บอกมาหรือพูดออกมา นั่นคือความจริงใจและก็ความตั้งใจนะครับที่จะ พัฒนา ให้กับคนจังหวัดอ่างทอง ผมขอย้อนกล่าวไปนิดหนึ่งผมโตมากับโรงพยาบาลอ่างทองนะฮะ เดิมบ้านผมจะอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆโรงดับจิตเก่า เห็นความเจริญเติบโตของโรงพยาบาลอ่างทองมาโดยตลอด เมื่อก่อนเขาจะไม่เรียกโรงพยาบาลอ่างทองนะ เป็นอีกศัพท์หนึ่งเราก็อย่าไปมอง ผมมาโรงพยาบาลอ่างทองก็มันชื่อน่ากลัว แต่ตอนนี้ด้วย วิวัฒนาการและ การ พัฒนามาจนถึงปัจจุบัน ต้องบอกว่า ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ด้วย สังคมการสื่อสาร อาจจะเข้าไม่ถึงกัน แล้วก็ด้วยความเป็นตัวตน นะครับความเป็นตัวบุคคล ก็จะทำให้การนำเสนอหรือ บอกกล่าวเรื่องราวต่างๆออกไปสู่ประชาชนนั้น ไม่ค่อยดี นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่า อยู่ที่ผู้บริหารเลยแต่ผมเห็นด้วยกับ ท่าน เมื่อสักครู่นี้นะครับโครงการแคร์ดีพัฒน์ อันนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วครับ มันอยู่ในนี้หมดแล้ว ถ้าเราดูในเนื้อหาใจความ เห็นตรงทุกเนื้อหา ครับและผมในนามสื่อมวลชนนะครับก็ต้องขอขอบคุณเอาไม่ทราบท่านใดสื่อท่านใดมีอะไรจะ นำเสนอในส่วนที่เรา นั่นไหมครับ เชิญครับเดี๋ยวผมปิดท้ายทีเดียวเนาะ
ครับสวัสดีครับผมวิสิทธิ์สิงห์นานะครับก็จะมีเรื่องแรกก่อนเรื่องดีนะครับ ก็คือตั้งแต่เราได้ เฝ้าติดตามนะครับการทำงานของโรงพยาบาลใน1 ปีที่ผ่านมาถือว่ามีการพัฒนาระบบค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เร็วมากนะครับจากที่ช้าเหมือนเต่าเดินนะตอนนี้เร็วมาก อันนี้ข้อที่1ถือว่า ผ่านนะสำหรับผมนะ ทีนี้ข้อที่2นะตรงจุดของโรงพยาบาลนะ ก็จะมีเสียงจากพวกท่านนะเฮ้ย พี่คนนั้นน่ะเขาด่าอีกแล้ว สื่อ จริงๆแล้วคุณต้องไปดูนะครับว่าที่เขาด่านะมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงแล้วคุณจะแก้ไขยังไงตอนนี้ปัญหาที่ผมจะบอกคุณก็คือว่า ผมเป็นผู้ป่วยเดินเข้าโรงพยาบาลมา ระบบแรกนะผ่านการคัดกรองเนี่ยเร็วมาก แต่ไปตายระบบที่2ครับไปนั่งคอยตั้งแต่8 โมงเช้า นะ10 โมงแพทย์มา รอ2 ชั่วโมง อันนี้คุณต้องไปปรับวิธีการว่าไอ้ตอนแรกคุณเร็วแล้วขั้นตอนที่2คุณจะเร็วยังไง นะครับเพื่อให้มัน balance กันผมก็เข้าใจคุณหมอนะทำงานเหนื่อยมากบุคลากรมีน้อยแต่เราต้องปรับนะเพื่อให้มัน support กันนะครับมันก็จะทำให้ งานของท่านเนี่ยรุดหน้า ทีนี้อันเนี้ยมันไม่ใช่อยู่ในขั้นตอนของที่พูดเมื่อกี้นี้นะฮะแต่เป็นขั้นตอนของข้อไม่ดีนะฝากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอ่างทองครับ ต้องฝากนะถ้าไม่ฝากไม่ได้เลย ในจังหวัดในโรงพยาบาลอ่างทองเนี่ยตอนนี้ตึกมันเริ่มใหญ่โตมโหฬารขึ้น มันเริ่มมีพื้นที่มากขึ้น นะครับแต่ละจุดมันก็จะมีพื้นที่บางจุดเนี่ยเป็นจุดอับบางจุดเป็นจุดโปร่งนะฮะผมยกตัวอย่างเช่นแล้วกัน ตึกผู้ป่วยสงฆ์ตึกผู้ป่วยรัฐประชา ตึกผู้ป่วยรวมใจเนี่ย เวลาผมไปนั่งข้างล่างนะครับตรงด้านหน้าลิฟต์ ยุงกัดครับ ผมฝากท่านหน่อยครับยุงมันกัด ทีนี้พอยุงมันกัดเนี่ยมันจะมีผลกระทบเข้าไปถึงผู้ป่วยชั้นล่าง ถ้าผู้ป่วยได้รับยุงกัดจะมีปัญหาเรื่องไข้เลือดออกไหม ถ้าไม่มีแล้วไปแต่ถ้ามีเนี่ยฝากท่านด้วย สิ่งที่ท่านบอกจะทำผมเห็นดีด้วยนะแต่สิ่งที่ท่านไม่ได้บอกคือสิ่งที่มันผมเห็นไม่ดี เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้สื่อเขาก็ร้องท่านไป เวลาร้องไปบอกท่านต่อหน้าเนี่ยผมไม่บอกท่านทันตแพทย์เนี่ยท่านก็ค่ะค่ะนี่เรื่องจริงนะท่านก็ต้องค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดท่านลืมล่ะมันก็ไม่ถึงท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการไอ้เรื่องที่ผมบอกมันก็หายไป แต่ว่าผมไม่บอกท่านล่ะนะครับ จิตแพทย์เนี่ยผมจะชมนะ ในจิตแพทย์ใช่ไหมท่านจิตแพทย์ถ้าบอกจิตแพทย์เสร็จแล้วท่านไม่ได้ไป นำเสนอผู้อำนวยการอีกปัญหาก็คือ มันไม่ได้รับการแก้ไข นะครับก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้เรื่องตรงนี้เวลาที่สื่อเขาบอกกับท่านนะลองไปดูว่ามันมีปัญหาตรงนั้นจริงไหมถ้ามีก็แก้ไขไปสื่อเขาจะได้กลับมาบอกว่าโอ้โหเนี่ย ที่ร้องเรียนไปแก้ไขแล้วดีแล้ว อย่างผมมาบอกท่านเนี่ยก็คือท่านทำมาดีแล้ว ตอนแรกท่านช้ามาก แต่พอท่านทำดีต้องบอกนะว่ามันโอเคดีต้องชม ทีนี้ผมฝากอีกอันหนึ่งนะเนี่ยฝากถึงเรื่องดีนะจิตแพทย์เนี่ยผมงงมาก ผมงงต้องได้รับการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญด้าน จิตเวชเนี่ย เพื่อไปดูดิว่าเขาจะมีผลในการที่จะดำเนินการขั้นต่อไปไหมซึ่งเมื่อก่อนผมไม่เคยเห็นนะ ผมเพิ่งเห็นชัดเจนเนี่ยมีแผนกที่ผมถือว่าดีแล้วมันก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสงบลง ในโรงพยาบาลใหญ่อาจจะมีก็ได้แต่โรงพยาบาลอ่างทองเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นผมถือว่าดีมากอะเป็นการสอดคล้องแล้วก็เป็นการรักษาคนที่ทำให้มันลื่นไหลต่อได้นะครับนี่ก็ฝากขอบคุณนะฮะ เพราะว่าได้เจอกับตัวเองนะแล้วก็อันสุดท้ายครับท่านผู้อำนวยการครับอันนี้ เจอที่ผมเองนะ เจอที่ผมเองเลยนะ เวลาที่ผมมาโรงพยาบาลเนี่ย นะครับ ท่านบอกว่าห้ามถ่ายภาพ ท่านบอกว่าห้ามถ่ายภาพนะ ภาพเป็นสิทธิ์ของโรงพยาบาลเหมือนกับผมเนี่ยไปบ้านท่านแล้วไปทำร้ายบ้านท่านจริงๆเปล่านะ ผมไปเจอไปบ้านท่านเนี่ยผมจะนั่งไปบอกใครก็ไม่ได้ จะไปพูดกับใครก็ไม่ได้ผมก็นั่งเงียบแล้วผมก็เก็บภาพ เสร็จแล้วผมก็เอาภาพไปฟ้องประชาชน พอผมเอาภาพไปฟ้องประชาชนท่านก็บ่นอีก นะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านควรจะปรับนี่จะเจอด้วยตัวผมเองแล้วกัน คุยกันนะฮะถ้าคุยกันไม่ใช่ท่านส่งไลน์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี มีอะไรก็คุยกัน ก่อนที่จะมาตรงนี้เนี่ยนะครับผมยืนยันนะ ผมเป็นสื่อมวลชนที่มีนิสัยแบบนี้จริงๆก่อนจะมาเนี่ยผมแจ้งก่อนนะว่าผมจะพูดเรื่องอะไรอะ ผมแจ้งก่อนนะผมจะพูดเรื่องยุงนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันคุยกันก่อนแล้วมี โต๊ะอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถคุยได้แต่ถ้าเกิดมันไม่มีโต๊ะก็มีไลน์ก็คุยกัน เราไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมานั่นก่อน มันจะมีสื่อแบบผมเนี่ยหลายคนนะฮะถ้าคุยก่อนเนี่ยเขาจะถามก่อน เรื่องนี้นะคุณก็เตรียมข้อมูลมาจะตอบว่าจะแก้ปัญหาไง เช่นอย่างนี้ตอนนี้ปัญหาคือ มียุงนะ มันอยู่ที่คุณจะตอบแล้วว่าคุณจะตอบว่าอะไรถ้าคุณตอบมันคือผลที่จะนำเสนอต่อประชาชน ส่วนคุณจะแก้ไขถูกหรือไม่ถูกเราไม่รู้แต่นั่นมันคือคำตอบที่คุณบอกเราก็จะบอกประชาชนว่าการที่เราไปเจอลักษณะนี้ทางโรงพยาบาลเขาตอบปัญหามาแล้วนะ มันก็คือจบแล้ว ขั้นตอนใหม่ก็ว่ากันใหม่ เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับ ผมขออย่างเดียวเรื่องยุงเนี่ยผมขอนะเพราะว่า มันมีผลกระทบต่อผมมันทำให้ผู้ป่วยบางรายครับไม่สามารถที่จะ รักษาต่อเนื่องได้ถ้าเกิดเขามีปัญหาเรื่องยุงนะแล้วผมเองอะผมไม่นั่ง แล้วผมโดนยุงกัด แล้วผมจะไปร้องใครบังเอิญผมไม่ร้องไม่ได้ผมก็เก็บรูปไว้ บังเอิญนะครับน้องๆก็โทรไปบอกว่าจะมีประชุมวันนี้ผมก็เลยอ่ะรูปไม่ลงอ่ะเดี๋ยวถาม อันนี้ที่เจอผมเองนะขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญสื่อมวลชนอีกสักท่านนะคะ อาจารย์ปุ้มนะคะ คุณอัยมัน
FM 101ค่ะ อันนี้เป็นคำถามนะคะ ด้วยความเคารพ คือบังเอิญเนี่ยมีประชาชนเขาถามมาในเพจนะคะว่า เห็นโรงพยาบาลติดกล้องวงจรปิดในห้องพิเศษรวมใจ นะคะ เขาบอกว่านี่คือโรงพยาบาลอ่างทองตึกรวมใจห้องพิเศษ เรามีกฎหมาย DPPA PDPA ส่วนบุคคลสามารถติดตั้งแบบนี้ในห้องผู้ป่วยได้เหรอครับ อันนี้คือคำถามที่เขาฝากมานะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเข้าใจความเป็นพยาบาลเนาะอย่างที่พี่บอกอะพอเรียนจบมาก็ได้เป็นนางเลย อันนี้ไม่ใช่ของโรงพยาบาลอ่างทองนะคะ เน้นไม่ใช่โรงพยาบาลอ่างทอง เป็นโรงพยาบาลวิเศษ วิเศษชัยชาญบังเอิญเนี่ยมีพ่อของเพื่อนลูกชายไอไม่สบายไปโรงพยาบาลที่วิเศษ ก็ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร ให้น้ำให้บอกให้ดื่มน้ำเยอะๆไอ แล้วก็ให้น้ำเกลืออยู่อย่างนั้น จนร่างกายเขาอ่อนแอไปเรื่อยๆ ก็ทนไม่ไหวก็จะต้องย้ายโรงพยาบาล ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ถ้าย้ายไม่ออกประวัติให้นะ คือไม่ส่งตัว คืออันนี้ตรงก็คงไม่เท่าไหร่ เท่ากับคำที่เจ้าหน้าที่พูดตามหลังเขาไป อันนี้คือเขาไม่พอใจมากนะคะว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เวลาจะพูดถึงคนไข้ที่เขามารับหรืออะไรเนี่ย ให้เขาออกจากตึกเราไปก่อนดีไหม มีการประมาณว่าถ้าเป็นตรงนั้นเขาก็จะบอกว่าแช่งตามหลังเลยว่า เดี๋ยวก็ตายกลางทางหรอกประมาณนี้นะคะ เราเข้าใจในการทำงานของบุคลากรเนาะ แต่ว่าคนที่เขาเจ็บเนี่ยเขารับไม่ได้ แต่พอเขาย้ายโรงพยาบาลปุ๊บอีกโรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย ให้น้ำจนน้ำท่วมปอดต้องเอาน้ำออกตั้งหลายลิตร เขาเกือบจะเสียชีวิตนะคะ อันนี้ก็จะบอกว่ายังไงดีอะเล่าสู่กันฟังหรือว่า ฝากไว้ก็แล้วกันเนาะ อย่าให้เกิดกรณีแบบนี้ อยากให้มีการตรวจที่มันชัดเจน เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละโรงพยาบาลจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ก็ให้กำลังใจกับทุกท่าน และในส่วนของบัตร 30 บาท บัตรที่รักษา เราสามารถใช้ได้ณปัจจุบันนี้เลยไหม หรือว่าต้องรอ หมายถึงว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าไปโรงพยาบาลสิงห์บุรี ไปสิงห์บุรีแล้วไม่สบาย รักษาได้วันนั้นเลยหรือไหม หรือว่าต้องรออีกกี่วัน ซึ่งเมื่อก่อนนี่มันต้องรอเนาะ 10 วันหรือ 15 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ขอบพระคุณมาก เพราะว่าประชาชนคงไม่รู้ว่ามันมีก็จริงแต่เราไม่ได้เปิด เพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวต้องรีบเอาออกนะคะ แล้วก็ เรื่องที่ว่าพูดตามหลังเนี่ยเดี๋ยวในฐานะที่เราเป็นโรงพยาบาลเครือข่าย เราก็ต้องรับผิดชอบวิเศษด้วย เพราะเป็นโรงพยาบาลในเครือเราคงจะต้องไปบอกผอ.ให้ด้วยค่ะ แต่จะไปสื่อสารกับผอ.ว่า เรื่องข้อความตรงจุดนี้ เพราะว่า มันขัดกับนโยบายว่า 30 บาทรักษาทุกที่นะคะ แล้วก็ 30 บาทรักษาทุกที่นี่เขาจะประกาศดีเดย์ประมาณเมษายนค่ะ แต่ตอนนี้ถ้าจำเป็นฉุกเฉินเนี่ยเราก็รักษาก่อน คือนโยบายรัฐบาลคือเอาผู้ป่วยเป็นหลัก ถ้าผู้ป่วยฉุกเฉินนี่ดูแลไปเลย ไม่จำเป็นต้องรอ 1 เมษา แต่ถ้ามันไม่ฉุกเฉินต่อยาอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีขบวนการอีกทีหนึ่ง ประมาณเมษายนน่าจะเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องดำเนินการด้วยนะคะ